จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแค่ชื่อก็สะดุดหูแล้ว วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว คือแค่ชื่อก็บอกเป็นนัยยะแล้วนะครับ ว่าที่นี่ต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องราวทางพุทธศาสนาแน่ๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยว่าทำไมทำไมชื่อวัดถึงมีคำว่าเขาควายอยู่ในนั้น แล้วมันไปเชื่อมโยงกับพระธาตุที่มีอายุกว่าพันปีได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าวัดนี้เป็นวัดราช สังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่บนดอยในอำเภอเมืองเชียงราย ซึ่งแน่นอนว่าวิวจากบนนั้นต้องสวยมากแน่
ใช่เลยค่ะ เรื่องวิวนี่ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลย สวยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ
ๆ ครับ
แต่ถ้ามองในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย อืม ทีนี้ความสำคัญมากกว่านั้นเยอะเลย ข้อมูลระบุว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
โอ้โห
อายุเกิน หนึ่งพัน ปีเลยนะคะ
พันปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเก่าแก่มาก เป็นเหมือนศูนย์กลางความเชื่อของคนในพื้นที่มานานมากเลย
โอเคครับ คือวัดเก่าแก่กว่าพันปีนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะ แต่สิ่งที่ทำให้วัดนี้มันพิเศษจริง ๆ เนี่ย มันซ่อนอยู่ข้างในเจดีย์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผมทึ่งกับรายละเอียดที่ระบุไว้มากเลยนะว่า เป็นที่เก็บเอ่อพระบรมสารีริกธาตุส่วนข้อมือนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า คือมันเจาะจงมาก
นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นกระดูกส่วนไหนก็ได้
ความเฉพาะเจาะจงนั่นแหละค่ะที่น่าสนใจ แต่มันมีมากกว่านั้นอีก เพราะสิ่งที่ถูกบรรจุไว้คู่กันกับพระธาตุกลับเป็นของที่แบบดูไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เลย
คืออะไรครับ
นั่นก็คือ เขาของควายเผือกแก้วเขาแสงค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เขาควายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เขาควาย
อยู่ในเจดีย์คู่กับพระธาตุเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ
ปกติเคยได้ยินแต่บรรจุของมีค่า หรือของมงคลทางพุทธศาสนา การเอาเขาสัตว์ในตำนานมาใส่ด้วยนี่ มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าครับ
ไม่ปกติเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การนำเขาควายมาไว้คู่กับพระธาตุเนี่ย มันสะท้อนวิธีคิดของคนโบราณ ที่เขาไม่ได้แยกพุทธศาสนาออกจากความเชื่อดั้งเดิมของตัวเอง
อ๋อ
เขาไม่ได้มองว่ามันขัดแย้งกันนะคะ แต่มองว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถโอบอุ้ม แล้วก็เสริมพลังให้กับตำนานท้องถิ่นได้
เหมือนการหลอมรวมความเชื่อเข้าด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ เป็นการหลอมรวมที่ทรงพลังมาก แล้วก็เป็นที่มาของชื่อวัดดอยเขาควายแก้วนี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการผสมผสานความเชื่ออย่างลงตัวเลย และไม่ใช่แค่ตำนานเรื่องควายเผือกเท่านั้นด้วยนะ ในข้อมูลยังบอกอีกว่าวัดนี้เกี่ยวข้องกับตำนานอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อืม
คือเรื่องแมงสี่หูห้าตา
ใช่ค่ะ แมงสี่หูห้าตา
ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานรูปร่างคล้ายหมี กินถ่านไฟร้อนๆเป็นอาหาร แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองคำยิ่งทำให้เห็นเลยว่าวัดนี้เป็นศูนย์รวมเรื่องเล่าพื้นบ้านจริง
นั่นแหละค่ะ
ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่วัดแห่งเดียวเป็นจุดอ้างอิงของสองตำนานใหญ่ในท้องถิ่น ทั้งควายเผือกแล้วก็แมงสี่หูห้าตา มันบอกเราว่า วัดนี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเฉยๆ แต่เป็นเหมือนหมุดหมายทางวัฒนธรรมที่ยึดโยงเรื่องเล่าและความเชื่อของชุมชนเอาไว้ด้วยกัน
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วเนี่ย ไม่ใช่แค่จุดชมวิวสวยๆ หรือวัดเก่าแก่ที่มีพระธาตุ
ไม่ใช่แค่นั้น
แต่เป็นหลักฐานที่มีชีวิต ที่แสดงให้เห็นว่า ความเชื่อทางพุทธศาสนา สามารถเติบโตแล้วก็ผสานเข้ากับตำนานพื้นบ้านได้อย่างกลมกลืน
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่แข็งแกร่งของท้องถิ่นนั้นๆ ไปเลย
ครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะคะว่า ในเมื่อตำนานควายเผือกแก้วเขาแสงได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับชื่อและประวัติของวัดอย่างชัดเจนแล้ว
ครับ
ตำนานอีกเรื่องอย่างแมงสี่หูห้าตาที่ถูกผูกโยงเข้ามาด้วยนั้น จะบอกเล่าแง่มุมไหนเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ของคนเชียงราย ที่อาจจะยังซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าแล้วก็รอการค้นพบอีกบ้าง